สวัสดีครับ พบกับผมชานนท์จากร้าน 402 Shop นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องตัวคาบูนะครับ ในคาบู 125 นะครับ ที่เห็นอยู่ในที่นี้เป็นคาบูเดิมทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นคาบูเทียมนะครับ ตัวนี้เป็นแท้ติดรถนะครับ ในตระกูล 125 นะครับ 125 ธรรมดานะครับ 125 ธรรมดาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว S R ไฟเลี้ยวบังลม ดีม 125 เวฟ 125 X ปากมันเนี่ยมันจะอยู่ 20 มิลนะครับ ปากตรงนี้ ปากคาบูครับ ปากคาบูนะครับ ตัวนี้จะอยู่ 20 มิลนะครับ อ้าวแล้วทำไมตัวนี้มันใหญ่กว่า ตัวนี้มันเป็นของไนท์นะครับ ตัวนี้เป็นของไนท์นะครับ เป็นไนท์ 125 นะครับ มันเป็นเหมือนคาบูที่ modify มาตั้งแต่อยู่โรงงานแล้วครับ มันเหมือนมัน modify มาให้ตั้งแต่อยู่ในโรงงานเลยนะครับ มันจะมีมาในเฉพาะคาบูที่มันอยู่กับรถนะครับคาบูติดรถนะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมือสองมานะครับ เนี่ย ถ้าเราไปซื้อตามแอป Lazada TikTok หรือ Shopee ถ้าเขาเขียนว่าใส่ไนท์หรืออะไรเนี่ย มันจะได้มามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พวกอย่างนี้มันจะมีแค่ตามกลุ่มมือสองนะครับ ตามกลุ่มมือสองนะครับ มันจะเป็นปาก 24 มิลนะครับ มันจะเป็นปาก 24 นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ 20 มิล ถ้ามีคาบูเดิมๆ 125 ธรรมดาอยู่ อยากเอามาทำ 24 มิลทำได้ไหมทำได้นะครับ ก็คือไปให้โรงกลึงเนี่ยคว้านปากมันให้นะครับทำปากมันให้นะครับล้วงเข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องตัดลูกชักด้วยนะครับ คือลูกชักของไนท์นะครับเนี่ย ตัวนี้ตัวสีดำจะเป็นของไนท์นะครับ เนี่ยตัวสีดำตัวนี้จะเป็นของ 125 นะครับ ลูกชักตัวนี้สั้นกว่านะครับ เนี่ยครับ สั้นกว่ายกได้เยอะกว่า ดูดอากาศดูดน้ำมันได้ดีกว่านะครับ เนี่ยครับมันจะปากมันจะสูงขึ้นไปอีกนะครับ มันเป็นเหมือนคาบูเดิมๆที่มัน modify มาให้ตั้งแต่อยู่ในโรงงานแล้วนะครับ ต่างกันเลยนะครับ ที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้นะครับคาบูแท้ติดรถซื้อมามือสองผมได้มาก็500นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า ตัวนี้กับแดดวิ่งหนีกันเยอะไหม แดดได้เรื่องเต็มเร็วกว่า ไนท์ได้เรื่องกระชับครับ ก็คือขึ้นเรื่อยๆ เกียร์ต่อเกียร์ไม่ค่อยห้อยครับ แทงขึ้นเรื่อยๆ นุ่มๆ ขึ้นนุ่มๆ เรื่อยๆ ลึกๆครับ แต่ถ้าเป็นคาบูแดดก็ขึ้นไวกว่านะครับ แต่ถ้าแดดไล่มาไม่ดีก็หนีไนท์ไม่ออกนะครับ ผมไล่กันแล้วนะครับ ในแบบเวฟ100นี่นะครับ เวฟ100แล้วก็125อย่างนี้ครับ หนีกันไม่ออกนะครับ ถ้าแดดไล่มาไม่ดีโดนผมบอกเลยนะครับ เนี่ย ทุกอย่างผมก็ ออฟเซ็ตเสริมนะพวกนี้เป็นชุบเงานะครับชุบเงาชุบเงานะครับเนี่ย ชุบเงายันไอตัวโช้คนะครับ ใส่เป็นน็อตเลดด้วยนะครับ คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้คือมาให้ความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไว้ตอบคำถาม คนที่เขามาถามใน TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะให้เขามาดูในคลิปช่องผมเอานะครับความแตกต่างของมันนะครับเนี่ย ลูกชักก็โอ้สั้นกว่ามากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเป็น125เดิมๆก็เอาไปใส่ในเวฟ100อ่ะขี่สนุกขึ้นครับขี่สนุกขึ้นแต่ถ้าอยากให้มันขี่สนุกขึ้นกว่านี้อีกก็ ต้อง modify ครับ modify แล้วเราก็ตัดลูกชักด้วยนะครับให้ลูกชักมันขึ้นได้สุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้นะเพื่อคลิปนี้เป็นสาระให้พี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังมองหา คาบู125ใส่อยู่นะครับ ตัวนี้จะไม่มีเบิกแล้วนะครับเท่าที่ผมเช็ค part มันนะครับรหัสของ part รถมันเนี่ย คาบูมันไม่มีขายแล้วนะมันต้องซื้อมือสองตามกลุ่มเท่านั้นนะครับตัวนี้ นะครับแต่ถาดด้านล่างเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้นะถ้าเป็นไนท์นะครับอันนี้คืออ๋อไปไหนแล้ว ของไนท์เดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ของไนท์มันจะมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ถอดเอามาจาก125นะครับตัวนี้ เอามาใส่นะครับคือออฟเซ็ตมัน ลูกเล่นมันได้เยอะกว่าครับได้ใส่น็อตเลดได้ชุบตรงนี้ด้วยอย่างนี้ครับถ้าเป็นไนท์มันยึดน็อต2ตัวก็จบเลยครับแล้วก็ใส่สายน้ำมัน มันจบแล้วผมไม่ค่อยชอบผมชอบ ออฟเซ็ตที่มันเยอะๆนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ